สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตาหนวดนะเหมือนเดิมและเช่นเคย เจอกันอีกแล้วนะสำหรับบ่ายวันอาทิตย์ครับผม ก็ไม่รู้ว่าน้องแมวจะใจดีกับผมหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะ ผมไม่ได้ตามกลุ่ม ในรอบนี้ขอแจ้งไว้ก่อนเลย ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ แนวทางหน้ากลุ่มคร่าวๆมันไม่ถึงกับ 100% เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจ ก็ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ สำหรับแมวเพราะว่าไม่มีใครเล่นเลย วันอาทิตย์ก็ แย่อยู่นะ ก็ มาหนึ่งมาจองหนึ่งมาจองสองก็ช่วงนี้ หนักเลยนะสำหรับบางคนบางคนก็มานะบางคนก็ไม่มานี้ มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยเอาเป็นว่ากลุ่มคร่าวๆแค่นี้นะสำหรับใครนะพี่ๆคนไหนที่สนใจเนาะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับน้องแมวรอบนี้นะผม พกทุนมาอยู่ที่หลักร้อยครับผม400บาท อาจจะ หนักหน่อยสำหรับแมว ไม่ว่าจะเกมไหนนะ ขอไปเบ็ด3แล้วกัน เบาๆซิงคูล่า <laughs> วันอาทิตย์ไม่น่าอยากจะเล่นเลยจริงๆอยากพักนะ แต่ เอาใจไม่ได้ว่ะ มันคันไม้คันมือเนาะ ไปครับ ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ขอให้รอดนะภาวนา แต่เท่าที่ดูกลุ่มไม่มีใครจัดแมวเลยว่ะวันนี้ ไม่มีใครจัดเราก็จัดเองไปซะ โอกาสเข้าฟรีนี่ มี 99% ที่ จะไม่มีโอกาส <laughs> มี 1% ที่มีโอกาส <laughs> อย่าซีเรียสวันอาทิตย์วันหยุดของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยยังไง นานๆนะผมจะมาจัดแมวแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่า <laughs> มาทุกวันอาทิตย์เลย แบบจะจัดเมื่อไหร่ก็จะลงที่วันอาทิตย์ตลอด เอาสิ แล้วมันก็จะโดนแกงตลอด <laughs> โอเค เบ็ด3รู้เรื่องเงียบกริบ ต่อเรื่อยๆแล้วกัน400จะ โอเคสวย เอ้า 3ตัวเข้าว่ะ เฮ้ย มันมาสี่ เฮ้ย ฮึบ อะโธ่เฮ้ย มีโอกาสว่ะ เฮ้ย มีโอกาสว่ะ เฮ้ย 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 ฮึบ ฮึบ เฮีย เบิดคำสีว่าวเด้อ อาจจะดูดน้ำแรงไปหน่อยนะ คอแห้ง เฮ้ย เอมา สวยๆ เงียบกริบ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห มา3ว่ะ เฮ้ย แมว เฮ้ย นี่มันแมวนี่หว่า เฮ้ย นี่มันแมวนี่หว่า แมวนรกนี่หว่า ไม่ลงเลยอ่ะ เกินไปก้า เกินไปก้า ฮะ มันเกินไปก้า ขอมาหน่อย สักพัว ไง10ช่องแรก เออ ฮึบ มาครับ สวยๆ โอ้โห ช็อตลง3ตัวบ่อยมาก จาก 99% ที่ไม่ลงเป็น 99.5% แล้วเพื่อน เฮ้ย แมวดูดชัดๆ แมวนรก แกงแมวป่ะ แกงออมจีดแมวนะเจ้า เข้าใจ เฮ้ย ฮึบ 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 เออ ฮึบ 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 10 10 10 10 10 10 ปึ๊บ ปั๊บ ยังไง 10 เจช่องแรก ฮึบ มา มาอะไรที่ไม่มา เอ้า สุดยอด แกงแมวครับ เคยกินบอ คืบ อู้ มาครับ เขาปั้น โอ้ย โอ้ตาย อ่ะ ซื้อเองนะ 10หมุนครับ โอเคสวย มาครับ รอไม่เข้าสักทีนะ เฮ้ย โอ้ย โคตร แกงออมแมวบะ 11 บาท โอ้ตาย นี่ลดเบ็ดคือแบบ ลดราคาตัวเองลงมาก ดูเบ็ด2นะเนี่ย ยังไม่ให้อีกอะ โอ้ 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 ปะบะจำบะ เออ เฮ้ย เป็นทุกคนนะ วันนี้ ในกลุ่มเท่าที่อ่านนะ ไม่มีเกมไหนจ่ายเลยเฮีย อุตส่าห์ไปเกมที่เขาไม่เล่นนะ แอบมาแล้วเนี่ย ยังไม่ให้อีกอะ โอเค เอช่องแรกรอด นิดนึง มาครับ พัด สวยๆ นิดนึง เฮ้ย ฮึบ โบ๊ะบะ เฮ้เฮ้โบ๊ะบะ ฮึบฮึบ ไอ โอเค โอเค 41 บาท แตกนอก เกิดไม่กล้า มันเกิดไม่กล้า แมวเอ้ย แมวเอ้ย เกิดไม่กล้าเจ้าเนี่ย โอ้บอยกล้า ไปละกล้า มาแต่กล้า ยอมนะ ถ้าเกม เอ้ย เราจะไม่พูด มันต้องมารอบนี้ มันต้องมา ยังไง ฮึบ โบ๊ะ บะ เฮอะ เฮอะ โอ้ย เป็นตั้งแต่ละสาว สาวเอ้ย สาว มันต้องมาแล้วว่ะมันต้องมา ไม่หวัง มาไม่มาก็ช่างแม่ง หมดหวังแล้วเพื่อน หมดหวังแล้ว เฮ้ย มันมาสามอ่ะมันมาสามแล้วมันไม่ลงสี่อ่ะ ไม่มีลงเลยอ่ะเอ้ย ดูดิ โอ้โห ก็พยายามแล้วนะพยายามแบบ หรือว่าต้องให้เล่นเบ็ดบาท <laughs> มันไม่ขึ้น ถ้าเล่นเบ็ด1 บาทมันไม่ขึ้น ไปครับเบ็ดสามเหมือนเดิมแล้วกัน เทหน้าตักไปเลย ในเมื่อมันไม่มาใช่ไหมก็ไม่ต้องมาได้ มาสามตัวตลอดเลยอ่ะ อย่าไปนะแมวอันตราย อืม วันนี้ไม่มีเกมไหนมา ไม่มีเกมไหนมาดีเลย เออเอาสิ พักก่อน วันอาทิตย์จะพักก่อน อย่ามาเลย เออ มันมาแต่ว่า มันไม่มีคอมโบแล้วตัวคูณหรือตัวอะไรขนาดตัวฟรีเกมนะมามากสุดคือ2ตัวจริงๆนะหมดแล้ว เปิดคำสีว่าวนะ โอเค แกงอ่อมแมวเด้อ เด้อสู วันนี้มากินแกงอ่อมแมวบ้านน้องเด้อ โอเคสำหรับ แมวนะไม่รอด400 บาท อยากจะไปนะต่อแต่ อย่างที่บอกในกลุ่มมันไม่มีอะไรแตกเลย เออวันนี้นะ แต่ก่อนหน้านี้เมื่อวานยังมีนะยังพอมีมาจองหนึ่งไม่จองสองก็พอไปได้อยู่กับเกม วายโบนัสอะไรสักอย่างนั่นแหละ อันนั้นก็มาดี แต่วันนี้ ไล่อ่านนะมัน ไม่มีเลยอ่ะ ขนาดแอบมาแมวนะ แมวยังนรกอ่ะโอเค สำหรับรอบนี้ผมตาหนวดก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ไม่มีอะไรจะบอก แล้วก็ แมวก็อย่างที่เห็นนะ ไม่ได้อะไรเลย เข้าฟรีก็ไม่เข้า มามากสุดคือ3ตัว ขนาดซื้อยังไม่คุ้มได้11บาทเนาะ อ่ะ ผมตาหนวดก็จะจากลากันไป ก่อนที่เราจะจากลากันไป ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ และพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม โอเคผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ขอตัวไปก่อน ครับ สวัสดีครับ